จากวันวา บ่ใจ้กะวันซืน ผมได้ทำคลิปปลานิลลุยสวนไปเนาะ ก็มีสาวน้อยสาวจี๋ตี้ไหนบ่ฮู้เนาะ ขอเมนูปลากระพงทอดน้ำป๋าหน่อยเจ้า ว่าซั้น ได้กะครับ ได้เสมอ สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายกอล์ฟ เมืองน่านนะครับผม อู้กำปลากระพงบ่ต้องหื้อเนาะ แต่มะม่วงนี่กะมันตึงเขียมใบเขียมง่าว ช่วงนี้นะ หน้านี่นะ ย่างไปยื้อไปใจ๊ปื้นเก๊ามันนะ กะว่าจะเด็ดใบมันมายำหื้อผ่อละ นั่นเต๊อะ ใบกะปอบ่มีละ มดส้มเอาไปแป๋งฮังเหียสอย บ่เป๋นหยัง บ่เกินความสามารถอ้ายกอล์ฟครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เฮาก็นำป๋ามาแหล่งโคบนะ ฮู้จักก่อคำว่าโคบ เราจะทำการแบะปลาออกแผ่นแบน ให้มันอ้าตาบงาบแบบนี้ แล้วก็เอาขี้มันออก แต่ถ้าใผคนใดบ่สะดวกแบะแบบนี้นะครับ ใจ๊วิธีบั้งเหมือนทอดปลานิลก็ได้นะครับเนาะ ส่วนตั๋วผมนะครับ เวลาทอดปลากระพงนี่นะ มันต้องแบะแบบนี้ แบะบ่ได้เนาะ ปะโถโถ ทอดออกมามันตึงจ๋างพริกจ๋างเกียเนี่ย บอกเลยเนาะว่าสูตรนี้กรอบแน่นอน ผ่อเปิ้นเคี้ยวถังกะสีเนี่ย โอ้ แต๊กะอ้าย เฮ้อ กะแต๊นะก้า กรอบบ่กรอบคบกำหัวปะสันปะคอนเนี่ย กรอบล้ำ ไปครับ เข้าเรื่องกั๋นดีกว่าเนาะ โม้นักล้ำ ก่อนตี้เฮาจะนำป๋าลงไปทอดนะครับ ซับป๋าของเฮาหื้อแห้งเหียก่อนนะครับเนาะ เวลาใผคนใดทอดจิ๊นทอดป๋านะครับเนาะ เจอปัญหาน้ำมันแตกใส่ต๋านะ แนะนำหื้อใจ๊แป้งนะครับเนาะ แป้งทอดกรอบนี่นะ โรยน้ำมันเนาะ แล้วก็กวนๆๆ น้ำมันมันฮ้อนนะครับเนาะ ก่อนตี้เฮาจะลงไปทอดนะครับ มันจะจ้วยเยียะหื้อน้ำมันบ่แตกใส่ต๋านะครับ หันก่อ สาระก็มีนะ บ่ใจ้ขี้โม้ขี้ลมไปวันๆ นะ จะบอกหื้อ แล้วก็บ่ต้องไปกวนมันๆ นะ เดี๋ยวป๋ามันจะแหลว ทอดไฟอ่อนค่อนแรงนะครับเนาะ ใจ๊มะเร่งวาล์วแก๊สดังโว่โว่โว่นะ ไฟลุกสล่างสล่าง ปื้นหม้อขางดำเหียขี้ริ บอกแล้วนะ หื้อใจ๊ไฟอ่อนจะไปเหลือกำเด้อ บอกเลยว่าปลากระพงนี่มันลำผ่อเกล็ด ผ่อเกล็ดออกปุ้นออกเพ่เก๋าอะ บอกเลยว่ามันลำ ไปครับ ส่วนน้ำยำนี่ก็บ่มีหยังนักนะครับเนาะ จะมีหอมแดง กระเทียม พริกจี้ฟ้า แล้วก็มะม่วงส้มนะครับเนาะ บอกเลยเนาะว่าฮ้อนรถจากบ้านหลวงสดเจียงม่วนแน่ หาบ่ได้นะมะม่วงส้มนี่นะ เลยหยิบมะม่วงดองมาเหียถุงนึ่ง ถ้าใผลองทำนะครับ แนะนำเป๋นมะม่วงส้มนะครับเด้อ มะม่วงหยังก็ได้นะครับเนาะ ส้มหรือบ่ส้มก็ได้ ขออย่างเดียว บ่ใจ้มะม่วงสุกก็ปอ วิธียำมะม่วงก็บ่มีหยังนักนะครับเนาะ น้ำป๋า ใผมักส้มก็บีบมะนาวใส่นะครับเนาะ แต่ถ้าใผใส่มะม่วงส้มนะครับ บ่ต้องบีบใส่เยอะนะครับเนาะ ปลากระพงทอดน้ำป๋านะครับ ตี้กิ๋นกับยำมะม่วงนี่นะ ส่วนมะม่วงส้มนี่นะครับ มันจะไปตัดเลี่ยนกับป๋าเนาะ เพราะน้ำราดปลากระพงมันจะมีรสชาติหวานนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะปามาเยียะน้ำราด เปิดไฟอ่อนๆ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวไปนะครับเนาะ ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็แตวหื้อมันเข้ากั๋นนะครับเนาะ พอน้ำตี้เฮาเคี่ยวมันเหนียวละ เฮาก็เติมน้ำป๋าไปนะครับ น้ำราดป๋ามันก็มีแค่เนี้ยนะครับเนาะ เดี๋ยวรอมันเดือดเหียสักกำมันก็ปดเลย แต่จะไปพลั้งราดมันเตื้อนะ รอหื้อมันหายฮ้อนเหียก่อนนะ ค่อยราดนะ นี่ครับ แบ่งใส่น้ำยำมะม่วงของเฮาสักปากนึ่ง คนๆๆ หื้อมันเข้ากั๋นก็มองอี้นะครับเนาะ แล้วล่ะ อ่ะครับ จัดจานกั๋นดีกว่า น้ำราดหอมๆ เนาะ กิ๋นน้ำป๋ามันตึงแต๊ฮูดังเนี่ย บอกเลยเนาะ เมนูนี่นะ กับแกล้มก็ลำ กับข้าวก็ดี แต่ตี้สำคัญจะไปลืมถั่วนะ ไอ้เฮามักถั่ว สุดยอดลำขนาด